เกาะยอเป็นขุมทรัพย์ทางทะเลสาบสงขลา เป็นที่รู้จักของจังหวัดสงขลา แล้วก็เป็นเมืองหน้าด่าน เป็นชุมชนที่ต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง ตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว การท่องเที่ยวที่ชุมชนได้จัดให้กับนักท่องเที่ยวก็คือเราจะนั่งรถรางของชุมชน โดยเราได้งบมาจากสำนักงานพัฒนาชุมชนเมื่อปี หกสิบ เราได้รถรางมาหนึ่งคัน เพื่อที่จะให้ชุมชนได้พานักท่องเที่ยวได้เที่ยวรอบเกาะ ทุนทางวัฒนธรรมของที่นี่ก็มีทั้งประเพณีทางพระพุทธศาสนา แล้วก็วัฒนธรรมทางด้านอาหาร เป็นที่ที่ใครก็อยากมา กิจกรรมของชุมชนที่ทางชุมชนจะพาไปก็จะมีกลุ่มขนมไทยที่ทำขนมหมอชี เป็นขนมโบราณของชาวจีนที่นี่ตอนสมัยสงครามโลก ก็เพี้ยนมาจากขนมโมจิของชาวญี่ปุ่น แต่คนจีนที่เนี่ยค่ะจะเอามาดัดแปลงใช้แป้งแล้วก็งาถั่วน้ำตาล น้ำตาลก็จะเป็นน้ำตาลโตนดเป็นส่วนผสมค่ะ อาหารเด่นอีกอาหารหนึ่งก็คือยำสาหร่ายเกาะยอ ที่อื่นไม่มีค่ะ มีที่นี่ที่เดียว มีวิวัฒนาการแล้วก็วิธีการทำที่ยากมากกว่าจะได้มาเป็นยำสาหร่ายอะค่ะ ก็อีกที่หนึ่งก็จะเป็นบ้านเรือนไทยที่อายุเกือบสองร้อยปี ตั้งแต่สมัยโบราณมาแล้ว จะชื่อบ้านพ่อแม่พาลูก มันจะมีสามตอนนะคะ ตอนแล้วก็ตรงกลาง เกาะยอเป็นทะเลสาบล้อมรอบเลยค่ะ เหมือนกับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็จะเป็นที่ทอผ้าของเกาะยอก็คือเป็นผ้าทอที่ชาวสงขลารู้จักเป็นที่แรกแล้วก็เป็นผ้าประจำจังหวัดของสงขลาที่ชาวสงขลาได้ใช้กันก็จะมีชาวชุมชนเกาะยอนี่แหละที่ได้ทอมาตั้งแต่สองร้อยกว่าปีโดยชาวจีนที่ได้อพยพมาก่อร่างสร้างตัวที่เกาะยอเนี่ยค่ะก็จะเอาใช้ผ้าเนี่ยค่ะมาทอเองแล้วก็ได้ต่อสืบต่อมาจนรุ่นลูกรุ่นหลานก็ตอนนี้ก็จะมีถ่ายทอดที่ให้สามเณรทอด้วยที่วัดโคกเปี้ยว อีกจุดหนึ่งก็เป็นสวนสมรมของพี่สำราญก็จะมีผลไม้เด่นๆก็คือจำปาดะขนุนแล้วก็ละมุดมังคุดลองกอง ที่สวนสมรมพี่สำราญก็จะมีการสาธิตการสานโครให้กับนักท่องเที่ยวได้ลองทำด้วยก็จะมีทางมะพร้าวเพื่อจะให้นักท่องเที่ยวได้ฝึกทำเพื่อที่จะเป็นไปห่อจำปาดะขนุนการสานโครเนี่ยค่ะเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านเพื่อที่จะห่อหุ้มกันแมลงอันนี้คือภูมิปัญญาชาวบ้านของที่นี่ค่ะแล้วก็ส่วนประเพณีวัฒนธรรมสายมูนะก็จะมีวัดแหลมพ้อวัดแหลมพ้อก็จะมีพระนอนองค์ใหญ่ที่ความยาว สี่สิบหก เมตรความสูงก็ประมาณ สิบ เมตรอันนี้ขอพรได้เลย และหลังจากนั้นก็จะเป็นวัดท้ายยอ เป็นวัดที่มีโรงธรรมโบราณที่ใช้หลังคากระเบื้อง แล้วก็ไม่มีตะปู แม้กระทั่งอันเดียวใช้หมุดไม้ค่ะ ชุมชนได้ประสบความสำเร็จไหม คิดว่าตอนนี้ค่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แต่เรายังขาดบุคลากรที่มาช่วย บุคลากรในในชุมชนเนี้ยค่ะ น้อยที่มาจะมาวิ่งกับเราแบบนี้ แต่ถามว่า ถึงคนน้อย แต่ให้คุณลงมือทำให้คุณไปด้วยกันกับเรา ถ้าในทำนองความคิดพี่ก็คือถ้าเดินให้เร็วเดินไปคนเดียว แต่ถ้าจะเดินให้สำเร็จต้องเดินไปด้วยกัน มีนักท่องเที่ยวทำให้ชุมชนได้มีรายได้ ชาวบ้านก็ได้มีรายได้ เขาได้มีส่วนร่วมกับชุมชน แล้วก็ได้มีนักท่องเที่ยวได้เข้ามาในชุมชนก็จะมีชาวมาเลเซีย สิงคโปร์ แล้วก็อินเดีย มันเป็นโอกาสดีที่จะทำให้ชุมชน แล้วก็ ชาวบ้านที่นี่ได้มีรายได้กับนักท่องเที่ยวที่มาในแต่ละวันค่ะ สำหรับนักท่องเที่ยวท่านใดนะคะที่สนใจที่จะมาสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติของทะเลสาบสงขลาของชาวตำบลเกาะยอก็เรียนเชิญมาเที่ยวมาสัมผัสกับชุมชนได้เลยนะคะ เรียกได้ว่าครบจบในที่เดียวค่ะ